วันนี้เราจะมาแช่ซักขจัดคราบสีตกในตัวนะคะ ลูกค้า สีตกในตัวจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีตกในตัว แล้วชุดทั้งชุดนี่ก็สีออกหมองเลยนะคะ หมองจากที่สีดำตัวนี้ตกในตัวมัน เห็นไหมคะ อยากจะเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ย สีจะไม่ใส สีตกในตัว เราจะมาใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วน ไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนของน้ำยาซักนะคะ ใส่ผ่านน้ำลงไปนะคะ ลูกค้า ตีน้ำยาให้เข้ากันกับน้ำ แล้วก็แช่ผ้าไว้นะคะ คอยดูนะคะ ลูกค้า แค่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันหลุดออกแล้วเราก็พอนะคะ แล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะว่า ผ้าสีที่ตกใส่ตรงนี้จะหลุดออกไหมนะคะ ตรงแขนเสื้อเมื่อกี้ที่ให้ดู แล้วก็ผ้าจะใสขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสีตกใส่ในตัวนะคะ ลูกค้า สีที่ตกใส่นะคะ เห็นไหมคะ หลุดออกไปแล้วนะคะ แล้วก็สีที่หมองๆนะคะ ที่ชุด เห็นไหมคะ ที่ตกใส่ในตัวสีดำๆ เกาะที่ผ้าขาวหลุดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ สีหมองมากเลยนะคะ ลูกค้า จากที่ว่าสีดำเนี่ยมันตกใส่ผ้า มันก็เลยหมองนะคะ ทำให้หมอง นี่ก็ใสเลยนะคะ ออกหมดเลยนะคะ ดูสีน้ำนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ ใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ซักขจัดคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึกคราบหมอง สีหมองๆนะคะ จากผ้าหลุดออกหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ